หนังสืออยู่ทางครัวนู่นอยู่ทางหลังศาลานู่น หนังสือแจกอยู่ข้างทางครัวทางด้านหลังศาลาแจกมาทุกวันทุกวันนะ ใครหูหนวกตาบอดอย่าอ่านหนังสือธรรมะนะให้อ่านตั้งแต่หนังสือนรกอเวจีนะมันเผากันทั่วโลกรู้กันไหม พระพุทธเจ้าประกาศกังวานมา ตั้ง สองพันห้าร้อย กว่าปีมันไม่ลืมตาบ้างเหรอมันยังจะบืนลงแต่นรกแล้วรอบล่างว่านรกไม่มีมีพวกนี้พวกจะจมนรกทั้งนั้นนะ เราสงสารจริงๆเราเราสอนโลกเราไม่สอนธรรมดานะ เราพูดจริงๆเราถอดจากหัวใจมาสอนนะ ธรรมนี่เป็นธรรมของจริงที่พระพุทธเจ้าทรงรู้มาก่อนเห็นมาก่อนแล้วมาสอนพวกเราเราก็ปฏิบัติตามอรรถตามธรรมมันรู้อย่างนั้นเห็นอย่างนั้นตามหลักธรรมพระพุทธเจ้าจะให้พูดว่าอย่างไง แล้วสอนก็สอนตามอย่างนั้นน่ะไม่ว่าเทศว่าดุว่าด่าว่าอะไรก็ตามมีตั้งแต่ดุให้ดีด่าให้ดีดัดเด็ดเผ็ดร้อนมีแต่เพื่อดีเพื่อดีแก่โลกทั้งนั้นนะเราไม่มีพิษมีภัยแม้ตั้งแต่เม็ดหินเม็ดทรายเจือปนในใจเราเลยเพราะหัวใจเราไม่มีเหล่านั้น เรื่องสมมุติปัดออกหมดแล้วเราก็บอกชัดๆแล้วว่าได้ห้าสิบปีมานี้แล้วนะ ปัดเรื่องสกปรกโสมมเรื่องถังขยะเรื่องมูดเรื่องคูดคือกิเลสมันอยู่ในหัวใจปัดออกเรียบร้อยแล้วนำมาสอนโลกด้วยธรรมล้วนๆที่บริสุทธิ์เต็มเหนี่ยวเต็มเหนี่ยวสอนจึงไม่มีความสะทกสะท้านว่ากลัวว่ากล้ากับสิ่งใด เป็นธรรมล้วนๆขอให้พี่น้องทั้งหลายได้พินิจพิจารณานะ อันนี้เราสอนโลกช่วยโลกคราวนี้เรียกว่าช่วยเต็มเหนี่ยวทีเดียว เราไม่เป็นอะไรไม่เป็นภัยเป็นกรรมเป็นเวรต่อโลกเราไม่มีอย่างนั้นไม่มีใครตำหนิเท่าไหร่ผิดทั้งนั้นนะ หัวใจที่จะพอมีธรรมแทรกอยู่บ้างให้เสียงฟังเสียงธรรมนะอย่าฟังแต่เสียงนรกอเวจีให้มันกล่อมมันว่าเผากัน ทั้งเป็นทั้งเป็น แล้วก็เผาลงในนรกอีกนั่นน่ะ มันเผาในทั้งเป็นไม่ดูที่หัวใจเจ้าของเป็นยังไง เอาเงินทองเข้าของมากองเท่าภูเขาจะเอานั่นมาอวดว่ามีความสูงหรือหัวใจมันเป็นไฟเผาอยู่นั่นกิเลสมันเผาอยู่ที่หัวใจนะ มันไม่ได้เผาอยู่ที่อื่นนะ นี่สลดสังเวชนะสอนไปเท่าไหร่อะไร ไอ้เรื่องคัดค้านต้านทานต่อธรรมทั้งหลายที่จะพากันจมในโลกนี้มันมากขึ้นมากขึ้นนะเวลานี้นะ เราพยายาม อุตส่าห์เต็มเหนี่ยวแล้วนะสอนโลกทุกสิ่งทุกอย่าง อันใดว่าผิดบอกว่าผิดอะไรว่าถูกบอกว่าถูก อย่าฝืนนะถ้าเราเป็นลูกชาวพุทธที่จะปฏิบัติตามมือเจ้าเพื่อความพ้นภัยไปโดยลำดับแล้ว อย่าฝืนธรรมพระพุทธเจ้านะ ประกาศกังวานมานานแล้วเป็นธรรมของจริงล้วนๆล้วนๆมาจากพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เวลานี้ก็คือพระพุทธเจ้า สมณโคดมของเราประกาศก้องมาแล้ว เราจะฟังหรือไม่ฟังหรือจะเอาตั้งแต่มุดแต่คูดซึ่งมันเป็นฟืนไฟอยู่ในตัวของมันมาเผาหัวใจเรานั่นเหรอ ไม่ฟังเสียงอรรถเสียงธรรมบ้างหรือมันเป็นยังไง มันทุเรศนะเวลานี้นะทุเรศจริงๆเราสอนโลกเราไม่มีอะไรกับโลกเลย มีแต่ความเมตตาสงสารสงเคราะห์เต็มกำลังความสามารถดังที่บอกพี่น้องทั้งหลายทราบตลอดมานั่นแหละ การช่วยโลกสงสารเราไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวของเราเลยนะ ช่วยขนาดนั้นนะ ถึงขนาดที่ว่าติดหนี้ติดสินเขาก็ยอมติดด้วยอำนาจแห่งความเมตตานั่นนะฟังที่นะ แล้วจะให้เราหาอะไรมาสอนโลกอีกมันหมดกำลังความสามารถ ถ้าหากจะเป็นมนุษย์เป็นลูกชาวพุทธอยู่บ้างพอประมาณแล้วขอให้ฟังเสียงอรรถเสียงธรรมนะ อย่าขัดอย่าแย้งอย่าชิงดีชิงเด่นเรื่องเหล่านี้เป็นกิเลสเป็นฟืนไฟเผาไหม้กันทั้งนั้นนะอืมเรื่องอวดกล้ามอวดดีอวดดีอวดอำนาจดินเหนียวติดหัวอวดอำนาจว่าตัวดีตัวดีมันมีแต่ลมปากนะ อำนาจของกรรมดีกรรมชั่วมันอยู่ที่หัวใจนั้นนะ มันครอบหัวเราอยู่เรารู้ไหมเราพูดไม่ได้มองดูกรรมที่ครอบหัวเราอยู่เหลือ อันนั้นเหนืออะไรนะไอ้ลมปากมันไม่ได้เหนือกรรมนะ เราอย่าอวดดีอวดเด่น ให้พากันฟังเสียงกันเราเป็นลูกลูกชาวพุทธนะ อืมไม่ว่าใครตั้งแต่ตาสีตาสาขึ้นมาจนถึงเป็นผู้ใหญ่ผู้โตปกครองบ้านเมืองขึ้นไปจนกระทั่งถึงรัฐบาลมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรพวกเราอยู่นี้เราไม่ฟังเสียงเราไม่ มองดูพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือท่านมีพระทัยเมตตาต่อพวกเรา อย่างไรบ้างทำไมพวกเราจึงจะมากัดกันเหมือนหมานี่นะ มันน่าฟังไหมพิจารณาสิ อืมพวกที่กำลังกัดกันตอนนี้ทั้งฝ่ายพุทธฝ่ายผีอะไรก็แล้วแต่เถอะนะกำลังกัดกันเฉพาะอย่างยิ่งการนำเงินเข้าสู่ชาติบ้านเมืองของเราเข้าสู่คลังหลวงเวลานี้กัดกันแย่งกันทีเดียว อันนี้ที่เราทุเรศมากนะสลดสังเวชมากนะ มันกัดกันหาอะไร ไม่ใช่ตาสีตาสานะเป็นผู้ปกครองบ้านเมืองคนทั้งนั้นเรียนรู้วิชามา ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ด็อกแตออะไรมันมีหมดนะนะแล้วมันมาเอาเอาเหล่านี้เป็นวิชามากัดกันเหรอ ถ้าจะเป็นมนุษย์ให้ฟังเสียงธรรมเสียงประชาชน ผู้ใดเป็นผู้ปกครองผิดให้บอกว่าผิด อย่าอย่าทะนงตนอย่าอวดกล้ามอย่าอวดอำนาจของตนอำนาจประปาเถื่อนที่เอาไฟเผาโลกไม่ใช่อำนาจที่ดีนะอำนาจที่เป็นฟืนเป็นไฟ เป็นภัยต่อโลกเท่านั้นให้ฟังเสียงธรรม ฟังเสียงประชาชน ผู้ปกครองบ้านเมืองเวลานี้เกี่ยวโยงกันทั่วประเทศไทยนะมีเรื่องมีราวยุ่งเหยิงวุ่นวายกับเรื่องการเงินการทองนี่ละไอ้ไอ้เรื่องที่มันจะเอาไฟเผากันเพราะเห็นจะได้เห็นจะร่ำจะรวย เห็นแก่ตัวเองเห็นแก่พวกของตัวต่อไปกระจายไปเห็นแต่ภาคของตัวนี่คือไฟเผาโลกมันจะแยกจะทำกันให้แตกกระจายด้วยเห็นแก่โคกแก่เราแก่เขาแก่เราไม่ได้เห็นแก่ชาติของตัวเองว่าเป็นอวัยวะเดียวกันคือคนไทยทั้งชาตินี่คืออวัยวะเดียวกันมีความกลมกลืนสามัคคีกันฟังเสียงกันถึงถูกสิ ผู้ใหญ่ก็ใหญ่ใหญ่เพื่ออรรถเพื่อธรรมใหญ่เพื่อดีเพื่อชักเพื่อจูงไม่ใช่ใหญ่เพื่อรีดเพื่อไถเพื่อคดเพื่อโกงเพื่อก่อเพื่อโกยนะ ใหญ่อย่างนั้นใหญ่ยักษ์ใหญ่ผีใหญ่มหาโจรมหามารอย่านำมาใช้ในชาวพุทธของเราจะพากันเดือดร้อนทั่วประเทศไทยนะ สมบัติเงินทองเข้าของที่ได้ออกไปด้วยความขัดความแย้งต่ออรรถต่อธรรมคือความถูกต้องดีงามและความเห็นของประชาชนแล้วสมบัติเหล่านี้จะไม่มีชิ้นใดที่จะเป็นที่มงคลแก่ผู้ได้ไปนะ จะจมกันทั้งนั้นนะนี่แหละคือไฟมหามามาลายกันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงที่หนึ่งขัดธรรมสองขัดหัวใจประชาชน เช่นสมบัติอันที่ว่าคลังหลวงคลังหลวงเวลานี้คือหัวใจประชาชนแล้วหัวใจของธรรมอยู่ที่นั่นหมด หลวงตาก็ได้นำมาสอนนี่คือหัวใจของชาติอย่าได้มาแตะมาต้องอย่าได้มาทำลายนั่นบอกแล้วเนี่ยทำบอกกงๆอย่างนี้ นะประชาชนก็เห็นอย่างนี้เหมือนกันเพราะประชาชนเป็นเจ้าของสมบัติเหล่านี้ทั่วหน้ากันหกสิบสองล้านคน เป็นเจ้าของสมบัติเหล่านี้หัวใจของประชาชนอยู่ในสมบัติกองนี้ทั้งนั้นการทำลายสมบัติกองนี้ด้วยความไม่เห็นไม่ยอมรับของประชาชนตลอดถึงศาสนาไม่เห็นด้วยแล้วเอาไปเท่าไหร่ก็ไปเผาตัวเองเราเราอย่าสำคัญว่าเงินกองนี้จะเอาเป็นที่มงคลไม่มีคือไฟมาลายกายอยู่อยู่กับเงินกองนี้นะเอาไปใครเอาไปใครเก่งเอาไปดูที่นะ ถ้าเผาเขามาอยากเห็นเผาทั้งเป็นนะจากนี้ก็เผาในเมืองผีล่ะให้ฟังเสียงธรรมนะ ถ้าถ้าไม่อยากเป็นอย่างนั้นให้พากันระงับดับมันด้วยเหตุด้วยผล อยู่กันไปด้วยความมีเหตุมีผลทุกคนฟังเสียงกันผู้ใหญ่ฟังเสียงผู้น้อยผู้น้อยฟังเสียงผู้ใหญ่โดยธรรม อย่าเอานะอย่างอื่นมาใช้นะ ไอ้เราผู้นำพี่น้องทั้งหลายนี่เราแทบเป็นแทบตาย เนี่ยนำด้วยธรรมล้วนๆนะ เรื่องที่จะเป็นมลทินต่อเราที่พาพี่น้องทั้งหลายนำนี่ได้ตำหนิติเตียนตนเองว่าไม่ดีตรงไหนเราไม่เคยมีนะ นำด้วยความภูมิใจเพราะอำนาจของความเมตตาครอบเอาไว้ทุกอย่างทุกอย่างแล้วควรจะฟังเสียงอรรถเสียงธรรมเราเป็นลูกชาวพุทธทำตำหนิตรงไหนทำห้ามตรงไหนไม่ควรข้ามเกิน ไม่ควรดื้อดึงฝ่าฝืนถ้าไม่อยากจม ถ้าฝืนทำไปแล้วจมทั้งนั้นแหละ ถ้าฝืนธรรมไม่มีใครฝืนธรรมใครฝืนความถูกต้องดีงามไม่มีผู้นั้นจะเจริญ เวลานี้ก็กำลังยุ่งเหยิงวุ่นวายเราเป็นผู้นำตัวเองเรื่องศาสนาเป็นความร่มเย็นแก่โลกและกลับกลายหลวงตาบัวนี่เป็นคู่ข้าศึกศัตรูต่อบ้านต่อเมืองต่อรัฐบาลไปอย่างนั้นในเวลานี้เราไม่ได้เป็น เราไม่ได้เป็นข้าศึกศัตรูต่อผู้ใดแม้แต่มดตัวหนึ่งเราไม่เคยทำลายด้วยเจตนาละโมบของเรานะตั้งแต่วันบวชมาจนกระทั่งป่านนี้เราจะมาหาทำ ร้ายป้ายสีแก่ผู้หนึ่งผู้ใดได้ยังไงเมื่อขัดกับธรรม เมื่อไม่เมื่อขัดกับธรรมเราทำไม่ได้นะ ขอให้พากันฟังเสียงกันทุกคนทุกคน เวลานี้ยุ่งเหยิงวุ่นวายเหลือเกินเหมือนหนึ่งว่าหมากัดกันนะ ไม่มีความหมายอะไรเลยนะความรู้เรียนมามากน้อยเอาอำนาจบาทหลวงเข้าไปบีบไปบังคับเหยียบย่ำทำลาย <coughs> ส่วนดีให้เสียไปหมดหมดนี่มันความรู้อะไรเนี่ย ความรู้ประเภทนี้ความรู้กัดเจ้าของและความรู้หมากัดกันเท่านั้นเองจะเป็นความรู้อะไร ถ้าเป็นความรู้ที่เป็นมาตามหลักวิชาหรือเป็นมาตามอัตตามธรรมต้องรู้อะไรผิดอะไรถูกนะอย่างสมบัติเงินทองอย่างที่ว่าคลังหลวงคลังหลวงที่หมายจุดของหัวใจของชาติเวลานี้สำหรับหลวงตาเองไม่รู้ว่าธนาคารแผนกไหนแผนกไหน เรา ลงใจได้ที่ว่าคลังหลวงคือหัวใจของชาติอยู่ตรงนั้นซึ่งไม่เคยมีใครแตะต้องตลอดมา นี่คือคลังหลวงคือหัวใจของชาติธรรมก็อยู่ที่ตรงนั้นให้สิทธิ์รักษาสมบัติที่เป็นคลังหลวงนี้ด้วยดีตลอดมาไม่ละแคะระคายเป็นความอบอุ่น สำหรับ <coughs> เงินกองนี้เป็นหัวใจของชาติเป็นเครื่องประกันชาติไทยของเรานะ ชาติไทยของเราจะอยู่มีหน้ามีตาเป็นชาติไทยนี่เพราะอะไรเพราะเงินกองนี้เองเป็นสำคัญมากนะ เป็นสง่าราศีเป็นเครื่องประกันตัวเป็นเครดิตด้วย แล้วการติดต่อซื้อขายแม้ประเทศนอกประเทศหน้าเขามา <coughs> ลงทุนลงรอนในประเทศไทยของเราก็เพราะมีเงินกองนี้เองเป็นรากฐานสำคัญ ส่วนกีดกั้นสาขาก็ มีเป็นประเภทต่างๆต่อกันไปส่วนอันนี้เป็นเครื่องประกัน นี่แหละที่ชาติไทยของเราอยู่ได้ด้วยความมีสง่าราศีความมีศักดิ์ศรีดีงามเพราะฉะนั้นจึงขอให้เห็น เรื่องหัวใจประชาชนด้วยเรื่องธรรมที่เป็นความถูกต้องแล้วที่ประชาชนรักษาสมบัตินี้มาตั้งแต่ปู่ย่าตายายดึกดำบรรพ์ บรรพบุรุษของเรารักษามาดีขอจงเห็นใจบรรพบุรุษของเราอย่าเอาหัวบรรพบุรุษทั้งหลายที่อุตส่าห์พยายามรักษาสมบัติเหล่านี้มามาไม่ทราบว่ากี่ชั่วคนแล้วตลอดถึงมาถึงคนไทยแล้วอย่าพาท่านเหล่านี้มาเหยียบย่ำทำลายด้วยการกอบโกยสมบัติเหล่านี้ออกไปถลุงกัน ด้วยหา ว่าไปเจริญที่นั่นไปฟื้นฟูนั่นนี่มีตั้งแต่อุบายกินตับกินปอดประชาชนเท่านั้นละทำไม่เห็นด้วยเลย เนี่ยทำไม่เห็นด้วยประชาชนไม่เห็นด้วยเราเอาความรู้ความเห็นมาจากโลกไหน มาขัดมาข้องมาเหยียบย่ำทำลายชาติไทยของเราเวลานี้ ไม่ถูกต้องเลยให้ฟังเสียงธรรมนะ ทุกคนทุกคนฟังเวลานี้หลวงตาเป็นผู้นำเอาศาสนามานำพี่น้องทั้งหลายไม่ได้เอาความผิดพลาดมานำนะ มานำด้วยความถูกต้องดีงามการเทศนาว่าการก็ไม่เคยตำหนิได้เลยว่าเราเทศสอนผิดไปที่ไหนตลอดถึงการนำพี่น้องทั้งหลายจากการบริจาคต่างๆที่รวมเข้ามานี้ก็เพื่อจะสู่คลังหลวงซึ่งเป็นคลังแห่งชาติไทยของเราสมบัติพี่น้องชาวไทยที่นำมามากน้อยนั้น เป็นคู่ควรกันแล้วที่จะนำเข้าสู่คลังหลวงซึ่งเป็นคลังของชาติพี่น้องชาวไทยรวมกันทั้งประเทศนำสมบัตินี้ควรจะเข้าด้วยความสง่าราศีความมีเกียรติยศชื่อเสียงอย่างโด่งดังอย่าให้ได้ถูกกีดถูกขวางออกมา ด้วยหมัดด้วยเบนด้วยเปรตด้วยผีสองสามตัวมากีดกั้นทำลายอวดอำนาจวาสนาจะทำลายชาติบ้านเมืองและศาสนามันไม่คำนึงเลยอย่านำมาอวดอย่านำมาใช้บ้านเมืองจะเป็นไฟนะ หากมันรุนแรงเข้ามามันจะเป็นได้นะ เจ้าของก็มีสิทธิรักษาสมบัติเหล่านี้คนทั้งชาติเป็นผู้รักษา ใครมา อาจเอื้อมดื้อดึงฝ่าฝืน มา ปล้นมาจี้หรือจะเอาอำนาจใดมาก็ตามเจ้าของทรัพย์สมบัติมีอำนาจมาก เต็มสมบัตินั่นแหละคนทั้งชาตินี่นะเอาโจรมันพวกไหนมา มาปล้นบ้านเขาเจ้าของบ้านเจ้าของทรัพย์ต้องฟัดกันเต็มเหนียวนี้จะมาปล้นกองทรัพย์สมบัติของคนทั้งชาตินี้ทำทำไมชาติไทยทั้งชาติมันจะอยู่ หลับตาปิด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 เหมือนหมาตัวหนึ่งนี้ได้เหรอมันเป็นคนนี่ละที่ต่างฝ่ายต่างเป็นคนพวกโจรพวกมารมหาภัยก็อ้างตัวว่าเป็นคนอ้างตัวว่าเป็นผู้มีอำนาจพวกนี้ก็ต้องยันความจริงออกมาว่าเราก็มีอำนาจเหมือนกันเรามีสิทธิที่รักษาสมบัติของเราใครเก่งให้ให้ให้ทะลึ่งเข้ามาเนี่ยมันก็จะต้องอย่างนั้นสิ เมื่อทะลึ่งเข้ามามันก็ฟาดกันเลยแล้วฟาดกันเลย แล้วไปยังไง ภัยเกิดขึ้นในเมืองไทยหมากัดกันในประเทศไทยไม่มีความหมายเลยให้เบื้องนอกเขาดูถูกเหยียดหยาม ดูไม่มีอะไรเลยติดเนื้อติดตัวมีตั้งแต่กัดกันเหมือนหมากัดกันเหมือนหมาเวลานี้เมืองไทยเรากำลังเริ่มจะกัดกันเหมือนหมาเหมือนหมาเราอยากฟังไหมคำนี้นะถ้าไม่อยากฟังให้ล้มเลิก เบิกกระจายออกไปสิ่งใดที่จะเป็นภัยต่อคลังหลวงซึ่งเป็นหัวใจของชาติอย่าดื้ออย่าดึงอย่าฝ่าอย่าฝืนอย่าหาเล่ห์หาเหลี่ยมร้อยสันพันคมมากินตับกินปอดชาวบ้านชาวเมืองเป็นมนุษย์ด้วยกันตายด้วยกัน ดีด้วยกันชั่วด้วยกันนั่นแหละใครทำดีทำชั่วกรรมดีกรรมชั่วครอบหัวอยู่อย่าอวดเก่งนะ สมบัติกองนี้เอาไปที่ไหนไม่มีคำว่าเจริญนะถ้าขัดกับธรรมและขัดกับหัวใจของคนทั้งชาติซึ่งเป็นเจ้าของสมบัติแล้วไม่มีทางเจริญจากเงินก้อนนี้จะเอาไปวิธีไหนก็ตามอุบายใดก็ตามเล่ห์เหลี่ยมหลายสันพันคม ขนาดไหนก็ตามไม่พ้นที่จะเอาไปจม จมทั้งชาติด้วยจมทุกฝ่ายหมากัดกันเจ็บทุกตัวแหลกทุกตัวตายได้ด้วยกันนั่นแหละขอให้ทุกคนฟังนะ ให้ให้ให้รีบให้รีบล้มเลิกออกไปยากขนาดไหนก็ตามเถอะความอยากนี้เป็นภัยต่อชาติบ้านเมืองเป็นภัยต่อเราเองพวกของเราเองใครมีพวกอยากมากี่คนอยากมากี่คณะเป็นภัยทางนั้นให้ระงับดับมันอันนี้คืออันนี้คือภัยอย่างร้ายแรง จากเผาตัวเอง โดยนำเงินนี้ไปจับจ่ายวิธีไหนก็ตามจะว่าฟื้นฟูคือไฟทั้งนั้นไฟทั้งนั้นไม่มีสิริมงคลจากเงินกองนี้ที่ถูก ที่ที่ถูก กวาดต้อนเอาไปนะ เป็นมงคลก็คือให้รักษาไว้โดยดีดังที่พี่น้องชาวไทยรักษามาแต่บรรพบุรุษท่านอย่าไปเหยียบหัวบรรพบุรุษนะ ชาติไทยเวลานี้รักษามานี่ก็เพราะรักษาตามร่องรอยของบรรพบุรุษ ของเรามาก็เรียกว่าเทิดทูนเทิดทูนแล้วใครที่จะมาเหยียบย่ำทำลายบรรพบุรุษตลอดชาติไทยทั้งชาติด้วยเจตนาที่ลามกสุดขีดนะเนี่ยอย่าให้เห็นนะเจตนาอย่างนี้อย่าให้เห็นการแสดงออกมาให้ระงับดับมัน ความอยากนี้เป็นภัยฟังเสียงธรรม ความอยากความอยากร่ำอยากรวยจากเงินกองนี้เป็นเรื่องภัยมหาภัยอย่านำมาใช้อย่านำมาเป็นภัยต่อชาติบ้านเมืองของเราและกองสมบัติของเราอันนี้เป็นหลักใหญ่ นี่สำคัญมากทีเดียวนะ เราอุตส่าห์พยายาม ช่วยเหลือเต็มกำลังความสามารถนี่นะมันทำไมจึงไม่ฟังเสียงมันกีดมากันมาทุกแบบทุกฉบับเรื่องความชั่วช้าลามกมันประกาศออกมาทำนี่เห็นอย่างโจ่งแจ้งมานานแล้วนะประชาชนก็เพิ่งจะเริ่มรู้เริ่มเห็นกันเรื่องนรกจกเปรตที่แสดงเจตนาร้ายจะทำลายต่อชาติบ้านเมืองจากกองสมบัติอันนี้ที่เอาไปถลุงนั่นนะ ประชาชนก็เริ่มทราบด้วยกัน ด้วยกันแล้วเพราะงั้นผู้ที่จะเป็นโจรเป็นมารมาไปแล้วก็ได้ซึ่งทราบมาแต่ก่อนแล้วว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นภัยต่อโลกให้ปฏิบัติตามความว่าเห็นว่าเป็นภัยถอนตัวอย่าอย่ายุ่งอย่าเกี่ยวอย่าทำอันใดที่เป็นประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองมีความสงบสุขร่มเย็นทั่วหน้ากันให้ต่างคนต่างพากันบำเพ็ญ ตั้งแต่ใหญ่ลงมาตั้งแต่รัฐบาลลงมารัฐบาลก็เป็นรัฐบาลของประชาชนตั้งขึ้นไปไม่ควรจะเป็นรัฐบาลที่มาบีบบี้สีไฟรีดไถเป็นโจรเป็นมารเป็นมหาภัยต่อชาติบ้านเมืองไม่สมควรอย่างยิ่ง ที่ชาติไทยตั้งขึ้นมาแล้วมาเป็นภัยต่อตัวเองขอให้เป็นลูกที่ดีรัฐบาลเป็นลูกของประชาชนทนทั้งชาตินะเลี้ยงดูรัฐบาลข้าราชการทุก ทุกคนทุกคน ได้รับการเลี้ยงดูจากประชาชนทั้งนั้นนะเขาเป็นผู้เลี้ยงดูอย่าทรยศต่อพี่ต่อพ่อต่อแม่ต่อชาติบ้านเมืองของเราจะล่มจะจมเฉพาะอย่างยิ่งคลังหลวงอันนี้จมแน่ๆ ไม่สงสัย จะเห็นอย่างชัดเจนเลยทีเดียวถ้าทะลึ่งเข้ามาจะเป็นแน่ๆไม่เป็นอย่างอื่นแหละหัวใจเจ้าของซึ่งเป็นทรัพย์สมบัติที่เป็นเจ้าของสมบัตินี้คือชาติไทยทั้งชาติฟังที่นะ ใครจะเก่งมาจากไหน เขาสมมติว่าเขามาลบชาติไทยชาติไทยต้องลบนั่นเห็นไหม อืม มารบบ้านชาวบ้านต้องรบมารบเมืองชาวเมืองต้องรบมารบชาติไทยทั้งชาติชาติไหนมาก็ต้องได้ฟัดกันกับชาติไทยซะก่อนก่อนที่จะ ใครฝ่ายใดจะแพ้จะชนะต้องได้ฟัดกันเต็มเหนียวซะก่อนอันนี้คือหัวใจของชาติเป็นสมบัติของชาติไทยอย่าทะลึ่งทึ่งพรวดเข้ามานะเราเป็นลูกชาวไทยขอให้ถอยให้หยุดให้ฟังเสียงธรรมฟังเสียงประชาชนแล้วจะเป็นที่มงคลการนำพี่น้องชาวไทยเรา จากรัฐบาลก็จะเป็นรัฐบาลราบรื่นดีงามฟังเสียงประชาชนต่อไปถ้าว่าเป็นอย่างนี้แล้วรัฐบาลเนี่ย จะตีตราหัวใจเอาไว้ตลอดประชาชนประชาชนไม่ลืมจนกระทั่งวันตายนะเป็นรัฐบาล มหาภัยเขาจะว่านะไม่เคยได้ยินมันถ้าว่าทะลึ่งเข้ามาคราวนี้จะได้ยินเรื่องเหล่านี้ประกาศลั่นออกไปถึงเมืองนอกเราอยากฟังไหม นี่แหละทำประกาศให้พี่น้องหลายทราบ สิ่งที่จะให้สงบร่มเย็นมันไม่ได้ยากอะไรนะมีแต่เรื่องผิดทั้งนั้นแหละที่มาให้ยุ่งยากทั่วประเทศไทยเวลานี้หวั่นไหวกันไปหมดเพราะความ สกปรกโสมมความเป็นภัยต่อชาตินั่นเองมันทำชาติให้ยุ่งเหยิงวุ่นวายถ้าเป็นเรื่องของธรรมแล้วบอกว่าหยุดอย่ายุ่งนั่นเท่านั้นพอแล้วนะ นี่สมบัติของส่วนรวมอย่ามายุ่งเท่านั้นพอ สมบัติอย่างส่วนรวมของสงฆ์ท่านก็ถือเป็นสำคัญ ของสงฆ์ใครจะไปยุ่งเอาไปเป็นของส่วนตัวไม่ได้นะของสงฆ์เนี่ย ต้องสงวนไว้ที่จะนำไปจับจ่ายต้องผู้ที่รักษาของสงฆ์เป็นเจ้าหน้าที่พินิจพิจารณาเรียบร้อยสมควรที่จะแยกไปไหนละหูพันคารุพันต้องรู้กันหมดถือหลักใหญ่คือของสงฆ์เป็นของใหญ่ อันนี้สมบัติกลางนี่คือคลังหลวงนี่คือของสงฆ์แห่งประชาชนสงฆะสังฆะสังฆะแปลว่าหมู่แปลว่าส่วนรวมนั่นแหละเรียกว่าสังฆะคือหมู่ อันนี้หมู่ประชาชน หัวใจประชาชนทั้งหมู่ทั้งพวกทั่วประเทศไทยอยู่นี่หมดให้พากันรักษาอย่าพากันมาทำลายนะวันนี้พูดเพียงแค่นี้ก่อนให้ทุกๆคนรู้ทั่วหน้ากันนะว่าเรามาด้วยเจตนาเพื่อเป็นบุญเป็นคุณเป็นประโยชน์แก่พี่น้องชาวไทยทั้งหลายที่นำทุกวันนี้นะเราไม่ได้มาเป็นภัยต่อผู้หนึ่งผู้ใดนะอย่ามาคิดนะว่าเราเป็นภัยต่อโลกเห็นมาถือว่าเราเป็นข้าศึกศัตรูหมู่อรินั่นแหละมันยิ่งจะจมลงไปนะชาติไทยของเราเราไม่ได้เป็นภัยต่อละต่อใครทำเป็นธรรมให้ความร่มเย็นแก่โลกนี้มารานแสนนานที่มันจะร้อนก็คือขัดธรรมนั่นแหละเหยียบย่ำทำลายธรรมก็เหยียบย่ำทำลายตัวเองไปในตัวนะเอาละเพียงเท่านี้ถึงต่อไปนี้จะให้พร
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทานเต อายุวันโนสุขังภะลังภวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต